สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชัน countif กันของฟังก์ชัน countif หนึ่ง การนับข้อมูลที่ตรงกับเงื่อนไข ฟังก์ชัน countif ช่วยสามารถนับข้อมูลในช่วงที่ตรงกับเงื่อนไขที่กำหนด การวิเคราะห์ข้อมูล ฟังก์ชัน countif ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาความสัมพันธ์และแนวโน้ม สาม การจัดทำรายงาน ฟังก์ชัน countif ช่วยคุณในการสร้างรายงาน และสรุปข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การใช้งานฟังก์ชัน countif ใน Excel สูตรเท่ากับ countif วงเล็บ range และ criteria โดยที่ range คือช่วงเซลล์ที่คุณต้องการนับ และ criteria คือเกณฑ์ที่ใช้ในการนับในการนับเซลล์คือค่าคงที่ สามารถใช้ค่าคงที่เช่น ตัวเลข ข้อความ วันที่ เป็นเกณฑ์ในการนับเซลล์ การอ้างอิงเซลล์ สามารถอ้างอิงเซลล์ที่บรรจุค่าหรือเงื่อนไขเป็นไปตามเกณฑ์ในการนับเซลล์ ฟังก์ชันสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆ เช่น sum เป็นเกณฑ์ในการนับเซลล์เลย ตามนี้เลยนะครับเลย ตามนี้เลย
ข้อดีของการใช้ฟังก์ชัน countif ประสิทธิภาพสูง ฟังก์ชัน countif ช่วยให้คุณนับเซลล์ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สอง ความยืดหยุ่น ฟังก์ชัน countif รองรับการใช้เกณฑ์ที่หลากหลาย สาม ความง่ายในการใช้งาน ฟังก์ชัน countif ใช้งานง่ายและเข้าใจได้ง่าย
สรุป ฟัง
ฟังก์ชัน countif เป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับผู้ใช้งาน Excel หนึ่ง การนับเซลล์ สามารถใช้ฟังก์ชัน countif เพื่อนับเซลล์ที่ตรงกับเงื่อนไข สอง การวิเคราะห์ข้อมูล ฟังก์ชัน countif ช่วยคุณในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาความสัมพันธ์และแนวโน้ม สาม การจัดทำรายการ ฟังก์ชัน countif ช่วยให้คุณในการสร้างรายงานและสรุปข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ